สวัสดีเด้อจ้า เอื้อย Tutaphafan ค่ะ พ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า มาค่ะ คลิปนี้เอื้อยก็สิบอกว่ามาคลิปประจำเฮือนเอื้อยค่ะ มาเด้อจ้าเด้อ มาดื่มกาแฟดำกับเอื้อย Tutaphafan จ้า หรือว่าภาษาญ้อบ้านเอื้อยค่ะ หรือว่าภาษาญ้อบ้านเอื้อยค่ะ เพิ่นสิบอกว่า มา นภาฮ้องเด้อ เช้าๆ ก็ฮ้องออกกำลังกายกล่องเสียงก่อนเนาะค่ะเนาะ เอา พร้อมแล้วบ่ พร้อมแล้วก็มาบ่ค่ะ มาเด้อจ้าเด้อ มาเด้อจ้าเด้อ มากินกาแฟดำกับเอื้อย Tutaphafan เด้อจ้า หอมนะคะเนาะ มีแฮง แซ่บ ปุ้ย นกมาแล้วค่ะ บินไป เดี๋ยวสิ แต่ว่านกแก้วนี่ยังบ่มา มันยังบ่ฮอดเวลาเพิ่น อันนี้มันยังเช้าอยู่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็มีเวลาเด้อค่ะ โอ้ย ต้องประมาณชั่วโมงกว่าพุ้นเพื่อเพิ่นน่ะมา อันนี้ก็นกอันอย่างอื่น นกชนิดอื่นมา นกพิราบ นกจิบ นกกระจอก กา นี่ซะ มาแล้ว เริ่มมาแล้ว เริ่มมากินอันถั่วแห้งแล้วค่ะ อากาศก็เป็นครึ้มๆ อยู่ค่ะ ข้างนอกก็ฝนก็ตกอยู่ปล่อยๆ นะคะ มื้อนี้ ตอนนี้ก็ตก เมื่อกี้นี่เอ้ยเอาอันถังขยะไปถิ่มข้างนอก ไปถิ่มจนว่าเพิ่นสิมีรถมา เพิ่นสิมีรถเก็บมาเก็บอยู่ค่ะ ประมาณเที่ยง เที่ยงกว่าๆ เพิ่นสิมา ก็เลยไปเอาไปไว้หน้าบ้าน เพราะว่าย้านลืม จักหน่อยเอื้อยน่ะไปจ่ายกับข้าว จ่ายกับข้าวก็กินกาแฟกับเอื้อยตุ๊กตาอันพาฝันซะก่อนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็จั่งเว้ากันอย่างอื่นแม่นบ่ เอ้า วันนี้ก็กาแฟดำค่ะ แบบสไตล์เอื้อยตุ๊กตาพาฝันเด้อจ้า